ว่าโลกในคำสอนของพุทธศาสนาเนี่ย มีอยู่สามโลกด้วยกัน โลกที่หนึ่งคืออากาศโลกก็คือสภาพแวดล้อม จากผิวหนังเราไปขยายออกไปไม่มีที่สิ้นสุด เรียกว่าอากาศโลก โลกที่สองเรียกว่าขันธโลก ขันธโลกก็คือร่างกายของเรา ยาววานาคืบกว้างศอก เรียกว่าขันธโลกโลกที่สามคือสัตวโลก สัตวโลกก็คือใจนะ คือเห็นจำคิดรู้สี่อย่างนี้รวมเรียกว่าใจคือสัตวโลก คราวนี้แต่ละโลกเนี่ย เราจะคุ้มครองยังไงเริ่มจากสัตวโลกก่อน สัตวโลกคือใจของเรานะที่ประกอบไปด้วย ดวงเห็นดวงจำดวงคิดดวงรู้ มันจะมี กิเลสอาสวะนะ บังคับ เห็นจำคิดรู้ของเราให้ เห็นผิดจำผิด คิดผิดแล้วก็รู้ผิด จะบังคับให้เรา ทำกรรมชั่วอยู่เรื่อยๆพอเราทำกรรมชั่วก็ จะมีวิบาก ที่คอยมาบั่นทอน การดำเนินชีวิตของเรา ให้เจอเจออุปสรรค ให้เจอเจอกับความทุกข์ทรมาน งั้นใจของเรา จึงสมควรที่จะได้รับการคุ้มครอง วิธีการคุ้มครองใจของเราก็คือ เอาใจของเราเนี่ย มาวางไว้ณศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด จุดกึ่งกลางของลำตัวที่เหนือจากระดับสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือเนี่ย ตำแหน่งนี้แหละ เป็นตำแหน่ง คุ้มครองใจของเรา ที่ดีที่สุด คือตำแหน่งคุ้มครองโลก แต่โลกในที่นี้หมายถึงใจนะ สัตวโลก นี่ คือการคุ้มครองสัตวโลก คราวนี้เรามาถึงขันธโลกมั่ง ขันธโลกก็คือ ร่างกายของเรา ยาวานาคืบกว้างศอก ขันธโลกของเรานี่นะ ถูกกำกับดูแล ด้วยดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายมนุษย์ ซึ่งสถิตอยู่ณศูนย์กลางกายฐานที่หก คือจุดกึ่งกลางของลำตัวระดับเดียวกับสะดือ ตรงกลางตรงนั้นแหละ เป็นที่สถิตของดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายมนุษย์ขนาดเท่าฟองไข่แดงของไก่ ที่คอยกำกับ กำกับดูแลกายมนุษย์ของเราอยู่ ถ้าดวงนี้อยู่ กายมนุษย์ก็อยู่ ถ้าดวงนี้ดับ กายมนุษย์ก็ดับคือตายไง และดวงนี้นี่นะยัง กำกับ ความรุ่งเรืองและความตกต่ำของชีวิตเราด้วย ถ้าดวงนี้สุขใสสว่างนะ ชีวิตของเราก็จะเจริญรุ่งเรือง ถ้าดวงนี้เศร้าหมองชีวิตก็จะตกต่ำงั้นโบราณ ที่บอกว่า ชีวิตของมนุษย์เนี่ยเป็นไปตามดวงนะ เป็นเรื่องจริงนะจ๊ะ แต่ดวงในที่นี้ไม่ได้หมายถึงดวงโหราศาสตร์นะแต่หมายถึงดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายมนุษย์ งั้น ถ้าอยากให้ชีวิตของเรามีความเจริญรุ่งเรืองแล้วก็ก็ต้องหมั่นทำดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายมนุษย์ สุขใสสว่างอยู่เรื่อยๆด้วยการ ละชั่วแล้วก็ทำดีแล้วก็ทำใจให้ผ่องใส ละชั่วก็คืออะไรที่เป็นความชั่วนะ ก็ไม่ต้องทำมัน ทำดีก็คืออะไรที่เป็นความดีก็ คิดดีพูดดีทำดีอยู่เรื่อยๆทำใจให้ผ่องใส ก็คือการเอาใจมาวางไว้ในตำแหน่งศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดอยู่เรื่อยๆ ทำทั้งสามอย่างนี้เนี่ย ก็จะทำให้ดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายมนุษย์ สุขใสสว่างอยู่เรื่อยๆนี่คือการคุ้มครองขันธโลกนะจ๊ะคือคุ้มครองกายมนุษย์ของเราเนี่ย ให้ มีความเจริญรุ่งเรืองอยู่เรื่อยๆ แล้วถ้าจะคุ้มครองอากาศโลกคุ้มครองยังไง อากาศโลกก็คือ ตั้งแต่ผิวหนังเราออกไปนะ ไม่มีที่สิ้นสุด คือสิ่งแวดล้อม ซึ่งสิ่งแวดล้อมก็ประกอบไปด้วย คนสัตว์สิ่งของ และอื่นๆอีกมากมาย แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือคนนะ ก็แสดงว่า ผู้คนที่อยู่รอบตัวเรานะ คือสิ่งแวดล้อมชนิดหนึ่ง แล้วก็เป็นสิ่งแวดล้อมที่ สำคัญที่สุดเลย งั้นในยะในการคุ้มครองอากาศโลกเรานี่ต้องทำหน้าที่กัลยาณมิตรจ้ะ แนะนำให้ผู้คนที่อยู่รอบตัวเนี่ยให้รู้จักละชั่ว รู้จักทำดีแล้วก็รู้จักทำใจให้ผ่องใส ก็คือ แนะนำให้ผู้คนอยู่รอบตัวเนี่ยรู้จักฝึกใจมาวางไว้ณตำแหน่งศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด นี่แหละจ้ะคือการคุ้มครองโลก ที่เป็นอากาศโลก โดยสรุปแล้วก็คือเนี่ย เริ่มต้นที่คุ้มครองใจของเราก่อน นี่เป็นเบื้องต้นนะจ๊ะเอาใจของเราเนี่ย มาวางไว้ณตำแหน่งศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดนะจ๊ะ เป็นตำแหน่งที่คุ้มครองใจ ได้ดีที่สุดเลย และตรงตำแหน่งศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดเนี่ย ก็มีดวงบุญของเราเนี่ยสถิตอยู่ นอกจากดวงบุญแล้วก็ยังมีมหาปูชนียาจารย์ท่านก็สถิตอยู่ตรงนั้นแหละ พอเราวางใจตรงตำแหน่งนี้นะถูกดวงบุญนะ ดวงบุญก็โตเลยนะโตขยาย มหาปูชนียาจารย์ก็รับรู้รับทราบ พอท่านรับรู้รับทราบ ท่านก็จะ เอาตัวเราเนี่ย ไปกลั่นแก้ไขให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ เติมบุญเติมบารมีนะ ขจัดปัดเป่าอุปสรรคต่างๆนานาในชีวิตเนี่ย นี่เริ่มจากคุ้มครองใจของเรานะจ๊ะ คุ้มครองโลกโดยเริ่มต้นจาก คุ้มครองใจของเราอย่างนี้นะจ๊ะ